เปิดเครื่องเสร็จแล้วเอาใหม่นะพี่นะเราเปิดเครื่องปุ๊บพัดลมต้องหมุนทันที
พัดลมต้องหมุนทันที
ใช่ครับแล้วก็เราดูจากตัวเนี้ยไฟเขียวจะติดแสดงว่าไฟเข้านะ ถ้าไฟเขียวไม่ติดเราต้องไปเช็คละสายขาดอะไรหรือเปล่า แต่ตัวนี้ห้ามติด
ห้ามติด
ใช่ถ้าใช้งานปกติตัวนี้ห้ามติด มันจะติดได้2กรณีก็คือ1ตามสัญลักษณ์เขาเลยก็คือเป็นตัวอุณหภูมิ
ร้อนมาก
มันจะมีตัวเช็คอุณหภูมิอยู่ข้างในถ้าเราใช้เครื่องจนร้อนจัดตัวนี้ติดปุ๊บทีนี้ไฟไม่จ่ายต้องรอพัดลมระบายความร้อนก่อน พอเย็นเขาดับปุ๊บแล้วก็เชื่อมได้ปกติ
อ๋อ ทำงานต่อ
ใช่แต่กรณีที่2อันเนี้ยเชื่อมไปปุ๊บติด พักเป็น10นาที30นาทีเปิดปิดเครื่องก็ยังติดเหมือนเดิมเนี่ยแผงวงจรเสีย
อ๋อ
ถ้าเราใช้งานปกติของเราเนี้ยไม่ได้เอาไฟเข้าผิด
มีสองกรณี
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยใน1ปีนี้ซ่อมฟรี
หนึ่งปีนี้
ใช่ครับอันนี้คือระยะประกันเขาแล้วก็ ตัวนี้ก็อย่างที่เรารู้นะครับจะเป็น MIG กับ MMA ตัวนี้นะครับ เชื่อมธูปกับเชื่อม CO2 ก็คือ MIG นะครับส่วนตัวนี้ ถ้าเรากดขึ้นข้างบนคือปุ่ม INS เนี่ยก็คือเอาแต่ลวดออกอย่างเดียว
เช็ค
เช็คลวด
เช็ค normal
ข้างล่างก็จะเป็น
manual
ตัวเช็คแก๊ส
เช็คแก๊สข้างล่างเช็คแก๊สข้างบนเช็ค
ว่ามาไหม แต่ถ้าเราเอาไว้ตรงกลางก็คือ
ลวด
normal ก็คือจะเชื่อมละ
ก็คือทำงาน
ใช่ครับทำใช้งานปกติ
อันนี้เปิดปุ๊บนี่ได้สองตัวนี้เลย ใช่ไหม
หมายถึง
หมายถึงว่าเปิดแป๊ะเนี่ยก็คือเชื่อมอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ใช่ครับ
สวิตช์ปิดเปิดตัวเดียว
ใช่ครับอันนี้ก็เราจะเชื่อม MIG ละ ครับผม
ใช่
เชื่อมตัวนี้
เชื่อม MIG ก็คือ
ก็มิกกระทูบอะ
ต้องกดลงใช่ไหม
ใช่ครับต้องกดลง
ผมเห็นมันเป็นเรื่องผมเห็นมันเป็นสูตรไง
กดลงเราเชื่อมอันนี้ ถ้าเอาขึ้นนู่นเราจะเชื่อมตัว
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
อ๋อ
นี้
ต้องเอาไว้ตำแหน่งเราจะเชื่อมไหนก็ตำแหน่งนั้น
อ่ะแล้วตัวปิดเปิดเครื่องตัวไหนอ่ะ
ด้านหลังนะพี่
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ผมก็ว่า
มันเป็นเบรกเกอร์ให้เราแล้วหนึ่งตัวอยู่ด้านหลัง
เอารู้เรื่องอันนี้มิก
ครับผม
ต้องวนเหมือนกันใช่ไหม โอ้โห ยอด